ครับไปดูเรื่องต่อไปกันเลยเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
ศิลปะวัฒนธรรมนะครับและก็แน่นอนเลยนะฮะว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบนั่นก็คือกระทรวงวัฒนธรรมนำโดยคุณเสริมศักดิ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยท่านบอกว่า ได้มีการมอบนโยบายครับวัฒนธรรมนำเศรษฐกิจขับเคลื่อน สิบ นโยบายนะครับแล้วก็ดัน สิบ นโยบายเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์สร้างเสน่ห์วิถีไทยด้วยแหละครับ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบนโยบายการขับเคลื่อนงานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สู่ก้าวที่มั่นคงด้วยพลังสร้างสรรค์ครับในโครงการถอดบทเรียนการขับเคลื่อนงานด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ยี่สิบเอ็ด ปีกระทรวงวัฒนธรรมนำคุณค่าพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจครับ
ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมค่ะจะขับเคลื่อนงานด้านวัฒนธรรมตามกรอบนโยบายหลักวัฒนธรรมนำเศรษฐกิจพร้อมสืบสานรักษาต่อยอดผ่านจุดเน้นหลักๆนั่นก็คือการขับเคลื่อนนโยบายนะคะการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์สร้างเสน่ห์วิถีไทยครองใจคนทั้งโลกโดยจะดำเนินนโยบายให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อที่จะขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนั่นเองนะคะ